แฟนคลับนะคะที่น่ารักวันนี้ครัวบ้านสวนนะคะ มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งนะ มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง ข้าวนึ่งข้าว ทอดหมู น้ำพริกกะปิ อันนู้นอะไรว้าวอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยดูก่อนดูก่อน ข้าวงาข้าวลูกงาข้าวงา ข้าวงาข้าวงา ข้าวงา โอ้โหข้าวงาข้าวงาซื้อมาเป็นแบบนี้เลยเป็นแพ็คนะข้าวงาปิ้ง ไอ้งาปิ้งก็เอามาปิ้งเอา โอ้ ซื้อมาเป็นแพ็คกิโลก็นี่ข้าวงาปิ้ง ข้าวงาข้าวงาข้าวงา อันนี้อะไร มีข้าวงาด้วยมีข้าวงาด้วย อันนี้อะไรอะไร ข้าวงาข้าวงา ข้าวงาข้าวงา ข้าวงาปิ้งข้าวงาปิ้ง ข้าวงาปิ้งข้าวงาปิ้ง ปุ่นปิ้งหมู ปิ้งหมูปิ้งหมู มาคือจ๋า ก็นั่นน่ะลาปิ้งหมูเขาเนี่ยยังกินแหมดีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็เนยเนี่ยยัง บ่แม่กันนี่ไว้มันได้ปัจจัยนี่